สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะสวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ พี่พลอยนั่งดูเพื่อนไลฟ์สดด้วยแล้วก็จะนั่งตอบคอมเมนต์เพื่อนๆด้วยนะคะพี่เพื่อนๆนะคะ ก็มา เนี่ย ทำงานทำงาน <laughs> ทำงานนะคะเพื่อนๆนะคะก็ นั่งดูเพื่อนไลฟ์สดด้วยแล้วก็จะตอบคอมเมนต์เพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสวัสดี YouTube ด้วยนะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปหาเพื่อนเลยวันนี้นะคะยังไม่ได้ไปหาเพื่อนเลยนะคะ ก็ดูเพื่อนนั่งดูเพื่อนไลฟ์สดด้วยแล้วก็จะตอบคอมเมนต์เพื่อนไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ทำพี่พลอยจะ ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเพื่อนๆไปกันแล้วกันเนาะว่าไม่จะไม่ไม่ดูไม่ไม่ดูเพื่อนไลฟ์สดหรอกแต่ว่าจะตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะแล้วก็เปิดดูเขานะก็เปิดดูเขาด้วยอะไรประมาณนี้ พี่พลอยก็ทำงานไปด้วยเนาะ แบบว่า วันนี้ยังไม่ได้ไป หาเพื่อนๆเลยยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเลยวันนี้มีใครบ้างเนาะเดี๋ยวพี่พลอยก็ต้องไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะเพื่อนๆนะคะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะเพราะว่าพี่พลอยก็เนี่ยวันวันหนึ่งพี่พลอยก็จะอยู่ตรงเนี้ย <laughs> นั่งตอบคอมเมนต์เพื่อนๆแล้วก็นั่งแบบไปหาเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็นั่งทำคลิปลงคลิปอะไรประมาณเนี้ยนะคะเพื่อนๆนะคะก็จะมีสมุดเล่มนึงนะคะ ทำนะคะวันนี้ก็ยังไม่ได้ไปหาเพื่อนเลยนะคะ วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปหาเพื่อนเลยก็จะอยู่แบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะอยู่แบบนี้นะคะพี่พลอย ก็จะอยู่แบบนี้วันวันหนึ่ง ถ้าไม่ได้ไปธุระไหนมานะคะพี่พลอยก็จะอยู่แบบนี้ ไปหาเพื่อนๆ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเนาะ วันวันหนึ่งก็ไม่มีอะไร <laughs> นั่งอยู่แบบนี้ทุกวันน่ะนั่งอยู่ตรงนี้ทุกวันพี่พลอยอ่ะ หนึ่งตอบคอมเมนต์สองทำคลิปลงคลิป แล้วก็ไปเป็นกำลังใจเพื่อนๆอะไรประมาณเนี้ยทุกวันไม่มีเว้นนะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่มีเว้นถ้าถ้าพี่พลอยไม่ไปไหนอะไรเงี้ยพี่พลอยจะอยู่แบบเนี้ย ทานข้าวกันหรือยังคะพี่พลอยเพิ่งจะทานข้าวอิ่ม <laughs> เพิ่งจะทานข้าวอิ่มนะคะ กี่นาทีแล้วเพิ่งจะสามนาทีเอง อ่า ป้าก็ถามว่ากี่นาทีแล้วบอกเพิ่งจะสามนาทีเองเพราะพี่พลอยเห็นอยู่เนาะ <laughs> แต่นะคะเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งพี่พลอยเนาะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะเนี่ยวันวันหนึ่งพี่พลอยก็เนี่ยมาทำให้ดูว่าเนี่ยพี่พลอยอยู่แบบนี้นะคะพี่พลอยอยู่แบบนี้นะคะ <laughs> วันวันหนึ่งก็ไม่มีอะไรมากก็อยู่แบบนี้ตลอดนะคะเพื่อนๆ วันวันหนึ่งก็ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆแล้วก็ พยายามเนาะพยายามแบบว่า จะไม่ให้พลาดอ่ะเพื่อนๆมาดูเราเราก็ต้องไปหาเพื่อนๆเนาะอะไรประมาณนี้ ค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งพี่พลอยด้วยเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะค่ะคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ